กระผมขอลิ้มลองรสชาติไอศกรีมได้ไหม กระผมอนุญาตเพียงแค่ช้อนเดียวเท่านั้นขอรับ
ยินดีต้อนรับสู่ช่องฟรีโต๊ดกันด้วยนะครับทุกคนในวันนี้ครับทุกคนผมก็จะมาช่วยแฟนของผมนะครับโดยวันนี้ครับทุกคนผมก็จะมาเป็นตัวละครที่มีชื่อว่า MissBloomie นะครับทุกคนนะทุกคนก็มันจะเป็นคุณครูสอนวิทยาศาสตร์นะครับซึ่งทุกๆคนก็น่าจะขอกันมาบางคนนะครับขอกันมาเยอะแล้วนะครับทุกคนผมก็ได้มีโอกาสมาทำสักทีนะครับถ้าพอแล้วก็ไปดูคลิปกันดีกว่าครับทุกคน let's go
สวัสดีค่ะทุกคนนี่ก็อยู่กับเฟอร์ซี่ต่อนะคะวันนี้เราก็จะมาเอาชีวิตรอดกันตอนนี้เราอยู่ท่ามกลางทะเลทรายครับทุกคนแต่ว่า
ทุกคนมีม้าลายด้วยผมจะ
ฝูงม้าลายเยอะมากแล้วว่าเรา
เนียนไปกับฝูงม้าลายแล้วกัน เดี๋ยวผมไปล่าเป็นม้าลายดีกว่า
ต้องไปหาที่อยู่น่าจะ
ม้าลายภาษาอังกฤษคือซีบราทุกคนนี่เดี๋ยวผมเป็นม้าลาย
เออไปหาที่อยู่กันดีกว่า แถวนี้จะมีอะไรไหมโอ้ยมีต้นกระบองเพชรด้วยทุกคนดูโอ้ my god ทุกคนตรงนั้นมีหมู่บ้านโอ้หมู่บ้านนี่ต้องมีคนอยู่แน่เลยแต่ว่าเราต้องไปดูก่อนเฮ้ยเอ้าไอ้เจ้าม้าลายนี่เดินตามฉันทำไมเนี่ยเอา
ผมจะแอบตามตองไป โอ้ว่าไงสวัสดี ฉันก็แค่อยากตาม
นี่มันจะนำทางฉันไปเหรอนี่ฉันไปด้วยเจ้าม้าลายฉันขี่ฉันฉันขี่เองได้ไหมเนี่ยเออ
ไม่ได้ห้ามขี่เด็ดขาด
นี่
ม้าลายศักดิ์สิทธิ์เลยนะ
ฉันเดินตามไปก็ได้ฉันไม่ขี่หรอกฉันก็พูดไปงั้นเลยนี่เจ้าจะพาฉันไปไหน
นี่ฉันพามา ในหมู่บ้านแห่งนี้
นี่มันหมู่บ้านของใครเนี่ยต้องมีคนแน่ๆเลยฉันจะตามเจ้าไปนะนี่มีชาวบ้านมีช้างด้วย
ของใครก็ไม่รู้ ระวังระวังข้างหลังนะ
นี่ฉันขอบคุณแกมากนะเจ้าม้าลาย
มันมีต้นไม้กินคนฉันอยากจะกินจังเลย
โอ้ย ต้นไม้กินคน
ฉันอยากจะกิน
เอ้ยมันเป็นต้นไม้กินกินคนนี่แกระวังนะเจ้าม้าลายแกไปยืนตรงนั้นน่ะแกออกมาเร็ว
ได้ครับ ได้ครับ
นี่ฉันมาถามชาวบ้านแป๊บช้างอย่าร้องเอ้ย
ทุกคนตองตองโดนช้างกัด
ฉันโดนอะไรอ่ะ เฮ้ย
นี่ต้องหนไปก่อน
ช้างแกทำฉันเหรอเนี่ยเมื่อกี้ฉันโดนอะไรตีอ่ะทุกคน
นี่ทุกคนผมได้สร้างแบบว่าโรงเรียนของผมไว้แล้วทุกคนนี่โรงเรียนของผมอยู่ตรงนี้นะครับ
อืม เมื่อกี้ฉันเห็นชาวบ้านชาวบ้านไปไหนเนี่ยโอ้ย
อ่า เดี๋ยวผมจะล่องหนก่อนแล้วกัน
นี่ชาวบ้าน
เราจะติดตามชีวิตตองว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับตอง
คุณครับคุณ คุณโอ้ยหมู่บ้านนี้หนูขออยู่ได้ไหมเนี่ยหนูไม่มีที่อยู่อาศัยแต่ว่าเจ้าช้างนี่มันร้องเสียงดังมากเลยหนูขออยู่ที่นี่นะคะ
ใช่เจ้าเจ้าช้างร้องเสียงดังมากให้ช้างไปที่อื่น
อ๋อขอบคุณมากขอบคุณมากครับ นี่ว่าแต่คุณจะให้หนูอยู่หลังไหนเนี่ย
ไปช้างไปไปไหนก็ไป
เฮ้ยฉันได้ยินเสียงอะไรอ่ะฉันได้ยินเสียง
ไม่ไม่มีเสียงอะไรหรอกตอง
เฮ้ยทุกคนนี่มันมีอะไรเฮ้ยช้างลอยได้อ๋อเหมือนเอ้ยช้าง
เสียงดังนักไอ้ช้าง
ช้างเหมือนโดนอะไรปาไปอยู่ในทะเลอ๋อช้างมันอยากไปว่ายน้ำเล่นเฮ้ย
<laughs> ถ้ามึงอยากไปว่ายน้ำเล่นก็มา
ช้างไปอยู่ด้วยกันสามตัวแล้วโอ้ยคุณชาวบ้านน่าจะให้ฉันไปอยู่หลังนั้นแน่เลยมีสะพานด้วยเอ๊ะเมื่อกี้เหมือนเขาจะชี้มาทางนี้นะเนี่ย
นี่ ผมไปล่าเป็นมิสบูมี่เลย
เออ นี่เฮ้ยเอ้ยนี่ใครอ่ะเฮ้ยคุณคุณโอ้ยโอ้ยถือมีดด้วยนี่คุณเป็นใครครับนี่นี่คือบ้านของคุณเหรอ
เฮ้เฮ้ฉันคือมิสบูมี่
สวัสดีค่ะหนูเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ชาวบ้านเมื่อกี้เขาบอกให้หนูมาอยู่หลังนี้อ่ะเฮ้ย
แต่ผมต้องเปลี่ยนชื่อก่อนทุกคน
โรงเรียนเนาะโรงเรียนเล็กๆเอิ่มนี่คุณเนี่ยคุณน่าคุ้นมากเลยเนี่ยคุณคือ MissBloomie หรือเปล่า
เธอมาเรียนสาย
เฮ้ยเธอมาเรียนสายเออเออเปล่าค่ะหนูหนูไม่ได้มาสายหนูเมื่อกี้หนูติดอยู่ตรงทะเลทราย
เอาสมุด มาไหม
จริงๆหนูมาเร็วหนูมาตั้งแต่เช้าแล้วค่ะคุณครูเอาสมุดมาไหมเออหนูไม่ได้เอามาค่ะวันนี้การบ้านเอ้ยหนูไม่ได้เอามา มีการบ้านด้วยเหรอเนี่ยฉันจะรู้ได้ไงเนี่ย
ต้องโดนทำโทษ
นี่ แล้วคุณคือคุณ MissBloomie ใช่ไหมฉันคือคุณคุณจะพาหนูอ๋อต้องโดนทำโทษโอเคหนูคุณจะให้หนูทำอะไรเนี่ยอ๋อสมุด
เอาไป <chuckles>
เอาไปโอเคขอบคุณค่ะแล้วคุณจะพาหนูมาตรงนี้โดนทำโทษตรงนี้เหรอเอาหนูต้องวิ่งตามคุณเออคุณชี้ไปไหนเนี่ยคุณครูคุณครูชี้ไปไหนชี้ไปที่ช้างเหรอก็จะให้เราไปช่วยช้างขึ้นมานะ
ชี้มั่วเนี่ยชี้มั่วเนี่ย
คุณจะทำอะไรเนี่ยคุณอ้าวนี่จะชี้มั่วเกินไปแล้วหรือว่าจะให้หนูโดดน้ำหนูจะกระโดดเดี๋ยวนี้เนี่ยนี่เนี่ย
ไม่ได้ อย่ากระโดดไป
นี่หนูกระโดดน้ำแหละหนูก็ขึ้นมาแล้วนี่
ทุกคนมือผมเห็นซอมบี้กำลังมาทุกคนเดี๋ยว
หนูว่าหนู โอ๊ยมีซอมบี้มาคุณช่วยหนูด้วยคุณครูคุณครูหนูจะหลบหลังคุณโอ้คุณครูยิงตายคุณครูยิงแม่นมากอะดูดิคุณครูนี่มันมืดแล้วอะครูจะสอน
จะไม่ทำโทษละ
สอนหนูเรียนกลางคืนอะนะ
มาเรียนกันเถอะ
ฉันไม่ทำโทษละโอ้ยขอบคุณค่ะคุณครูเอาไปไปด้วยหนูไปด้วยมาเรียนโอเคคุณคือคุณครูสอนวิชาวิทยาศาสตร์หนูจำได้เลยเนี่ยคุณครูบูมมี
ทำไมโลกถึง่มีกลางวันกลางคืน
ทำคุณทำไมโลกถึงมีกลางวันกลางคืนเพราะว่าเป็นเพราะดวงอาทิตย์ค่ะหนูรู้เลยเพราะว่าดวงอาทิตย์มันหมุนหมุนหมุนไปเรื่อยเรื่อยแล้วหนูก็พูดไปเรื่อยเหมือนกัน
ผิด
ผิดเอ้าเพราะอะไรอ่ะ
ถ้าผิดอีกข้อจะทำโทษ
ถ้าผิดอีกข้อโอะจะทำโทษเฮ้ยนี่ทำไมฉันตอบไม่ถูกเนี่ยแล้วเขาไปไหนอีกแล้วนั่นน่ะเฮ้ยคุณ
<chuckles>
กำลังทำอะไรคุณครูหนูหนูจะตั้งใจเรียนแล้วหนูขอโทษที่หนูตอบผิดหนูเป็นเพราะหนูไม่ตั้งใจเรียนจริงๆหนูหนูจะตอบให้ถูกอีกข้อนึงเลย
ทำไม <chuckles> ดวงอาทิตย์
นี่คุณครู
ถึงสีขาว
หนูว่าทำไมดวงอาทิตย์ถึงสีขาวเพราะว่ามันมีแสงในตัวเองไงเอาคุณครูคุณครูไปไหนอีกแล้วเนี่ยนี่คุณครู
มานี่
มานี่เอ้าเฮ้ยคุณครูคุณครูทำอะไรหนูเนี่ยหนูตอบผิดตรงไหนคุณครูหนูตอบผิดตรงไหนเนี่ยทุกคน
<chuckles> เธอต้อง
ทำไมคุณครูเอาหนูมายืนอย่างนี้ทำไมเธอต้องได้รับอ้ายคุณครูเออเออคุณหนูจะตายนะถ้าครูทำอย่างนี้อ้าเออเออครูหนูตายแน่ถ้าคุณครูทำอย่างนี้คุณครูคุณช่วยเอามือลงนิดนึงได้ไหมเพราะว่าแขนคุณครูมันเหมือนจะมีดาบตรงนี้ตั้งใจเรียนตั้งใจค่ะตั้งใจหนูตั้งใจเรียนเนี่ยเมื่อกี้หนูก็ตั้งใจเรียนอยู่คุณครูคนนี้ทำไมใจร้ายจังเลยนี่หนูนั่งแล้วหนูจะตั้งใจอีกรอบ
<chuckles> ฮะ พูดอะไร
พูดอะไรอ๋อหนูว่าคุณครูเป็นครูที่ใจดีที่สุดเลย
<chuckles> จะดีเหรอ
นี่ครูได้ยินอะไรผิดไปไหมเนี่ยน่าจะหูไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วเพราะแก่แล้วแน่เลยเอ้าอ๋อน่ารักจังขอบคุณค่ะคุณครูโอ้ยเดี๋ยวนี้มันมืดแล้วคุณเอ้ย
น่า น่ารัก จัง
อันนี้เป็นอะไรลูกอมเหรอคุณหนูอยากกินลูกอมอ่ะนี่โอ้ยลูกกวาดหนูกินนะงับ
ใช่แล้ว <laughs>
ได้คุณครูครูไม่เห็นหรอกหนูกินไปแล้ว
อ่าเอาแตงกวาดองไปกินได้ไหม
เอ๊ะ อันนี้เป็นอะไรอีก
อ่ะอ่ะอ่ะ
นี่คือถั่วเหรอคุณครูอ่ะอ้าวคุณครูจะให้อะไรหนูโอเคโอเค
คำถาม คำถามสุดท้าย
หนูตั้งคำถามสุดท้ายเหรอโอ้ยแปลว่าหนูจะได้กลับไปนอนแล้วใช่ไหมอะ
ทำไมโลก ถึงมีสีเขียว
โอ้ my god ทำไมโลกถึงมีสีเขียวเพราะว่ามีต้นไม้ไงคุณครูมีต้นไม้ไงโลกสีเขียวเอ้ยเอาคุณครูหายไปเลย
เก่งมาก อีกคำถาม
เก่งมากอ้าวหนูเอาเอาทำไมมีอีกคำถามเลยเมื่อกี้ครูบอกว่าเป็นคำถามสุดท้ายแล้วเนี่ยหนูอุ้ยหนูนั่งอีกรอบนึงก็ได้
<laughs> ใครสร้างโลก
อืมใครสร้างโลกเหรอใครสร้างล่ะพระพระพระเจ้าเลยครูอุ้ยอืมหนูวิ่งหนีไปแล้ว
เออจะไปไหนจะไปไหน
อุ้ยอุ้ยครูครูครูวิ่งตามหนูมาทำไมเนี่ยอ้ายครู
ใครสอนเธอฮะ
อ้ายหนูตกน้ำหนูซุ่มซ่ามหนูตอบผิดตรงไหนอะคนที่สร้างโลกก็คือพระเจ้าไง
ใครสอนว่าพระ ใครสอนว่าพระเจ้าสร้าง
ใครสอนว่าพระเจ้าสร้างเออเออหนูหนูพูดขึ้นมาเองครับคุณครู
โลกเกิดมาจากธรรมชาตินะ
นี่ โลกเกิดจากธรรมชาติเออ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 อ่ะคุณหนูตายไอ้คุณหนูตายพอดีเนี่ยคุณทำอย่างเงี้ยอ้ายเออเออเออครูครูโอ้ยหนูหนูขอโทษค่ะหนูผิดไปแล้วขอโทษที่ไม่ตั้งใจเรียนเนี่ยโอ้ยแต่ครูยังใจดีนะครูยังช่วยูโอ้ยหนูรู้สึกหายใจไม่ค่อยออกเลยเมื่อกี้เดี๋ยวครูพาไปขี่ช้างขี่ช้างในน้ำตรงนู้นน่ะนะ
<laughs> เดี๋ยวก พาไปขี่ช้าง ได
อื้ มอืมเมื่อกี้รู้สึกว่าหนูเดินมาแล้วก็ช้างมันกัดหนูด้วยเนี่ยครู เอ้า หนูต้องตามครูไปไหมอ๋อครูเอาช้างมาให้หนูโอ้โหครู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 หิ้วช้างเนี่ยครูดูดิเมื่อกี้ช้างมันอ่าไอ้เจ้าช้างนี่
<laughs>
ไอ้ช้างมันพาหนูจมน้ำหนูอยากขี่ตัวเดียวกับครูได้ไหม
เธอจะ เธอจะขี่ช้าง
ครูหนูขี่ไม่ได้อ่ะ
ลงน้ำทำไม
เธอจะขี่ช้างลงน้ำทำไมอ๋ออ้าว <laughs> ไอ้เจ้าช้างเอ้าครูช้างมันนอนแล้วเพราะว่าตอนนี้มันเป็นกลางคืนอ่ะหนูว่าช้างมันน่าจะขี้เกียจ
ขี่เลยขี่เลยขี่เลย
เออครูช้างมันผลักหนูตกน้ำด้วยเมื่อกี้ขี่เลยขี่ไม่ได้เพราะมันเหมือนมันจะหมดแล้วอ่ะอาจารย์คุณครูมันหมดแล้ว เอ้ยอันนี้เนื้อเอาช้างตายเลย
<laughs>
โอ้อีหนูจะขี่ไอตัวที่นอนอยู่แล้วหนูขี่ไปเลยไปไหนอะ
เออดีใจด้วยดีใจด้วยเดี๋ยวฉันฆ่าช้างเธอ
เอ้าเอ้ย ช้างตายเหรอ
<laughs>
ทำไมอะหนูหนูตัวหนักเกินไปแล้วเนี่ยทำไมช้างมันตายเลยอะอุ้ยฉันจะไว้อะไรให้แกนะเจ้าช้างนั้น
น่าจะใช่ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผม
ฉันจะเก็บศพไปด้วย
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบาย
เฮ้ย ทิ้งไปเลย